สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่นี่ SSC Timepiece นะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณจอมพลครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณจอมพลจะเป็นผู้กว้างขวางในวงการนาฬิกา
โอ้ไม่ขนาดนั้นเลยครับ
เล่นนาฬิกามานานมากแล้ว
ครับผม
แล้ว ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันเนี่ย พี่จอมเล่นอะไรมาบ้างฮะ
ผมก็จะมีหลากหลายแบรนด์นะครับโดยผมจะเริ่มจาก Rolex ก็คือเหมือนกับเล่นตามกระแสทั่วๆไปแล้วหลังจากนั้นก็จะมีพวก
ครับ
Oris Merlis Lagua มา OMAGA
ครับหลังๆจะมา OMAGA เป็นหลัก
เยอะครับตอนนี้เยอะเยอะมากเลยครับ
เยอะ คือผม ในคลิปของ SSC เนี่ย
อืม
ผมพยายามจะพูดถึงเกี่ยวกับ กระแสของวงการนาฬิกาแล้วก็
อ่า
ความนิยมของกระแส ในแต่ละแบรนด์ต่างๆอยากให้พี่ลองพูดถึงกระแสหลักเนี่ยของแบรนด์
ใช่ใช่
Rolex อย่างเงี้ย มันเป็นยังไงบ้าง
จริงๆ ถ้าตัว Rolex ถ้าที่ผมเคยไปสัมผัสนะครับพี่เคยเข้าไปพูดคุยเข้าไปอยู่ในกลุ่มเนี่ย หลักๆแล้วจริงๆจะไม่เหมือนกับ OMAGA คือเขาจะค่อนข้างจะเน้นแต่เรื่องของตัว
ครับ
price ในเรื่องของ
ครับ
profit ที่จะเกิดขึ้นเมื่อเวลาซื้อซื้อขายขายตรงนั้น
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นกลุ่มต่างๆเวลาเขาคุยกันเนี่ย เขาจะไม่ได้คุยอะไรมากก็จะคุยแค่ว่าซื้อมาแล้วคิดว่ามีกำไรไหม
กำไรเท่าไหร่
ใช่กำไรเท่าไหร่มันทำให้ผมรู้สึกไม่สนุก
อืม
เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะไปคุยกับใคร
อืม
ผมสังเกตไหมครับผมยังไม่เคยโพสต์เลย Rolex เพราะไม่รู้โพสต์แล้วจะโพสต์ให้ใครดู
อืม
เอาถูกไหมครับพี่เพราะว่าไม่มีใคร
<laughs> ครับ
ไม่คือเหมือนกับไม่มีใครคอมเมนต์ไม่มีใครแซวไม่มีใครคุยด้วย
อืมอืม
ไม่เหมือนกลุ่มของ OMAGA
อืม
เวลาโพสต์ไปทีก็จะมีคนนู้นคนนี้แซวแล้ว OMAGA ก็ดีครับเขาไม่ถามนะครับพี่ว่าจะกำไรหรือไม่กำไรเพราะเขาจะชื่นชมอย่างเดียวว่ามันสวยนะมันพัฒนาเครื่องไปถึงขนาดนี้แล้วนะเออ
แต่ตั้งแต่อดีตเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ย ในอดีตมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ OMAGA กับ Rolex เนี่ยเขาจะอยู่ในระดับเดียวกัน
โรเล็ก ใช่ใช่ใช่
แล้วเผลอๆ OMAGA จะราคาแพงกว่า Rolex ด้วยซ้ำไป
ใช่มีอยู่ช่วงหนึ่ง
แล้วพอหลังๆมาเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ากระแสตลาดมันพลิกผันยังไงตอนหลังๆมาก็คือ Rolex นำและนำโด่งไปเลย
น่าจะเป็นเรื่องการตลาดมั้งครับพี่ตัวนี้
คือเนื่องจากผมไม่เคยเล่น Rolex นะฮะ
อืม <laughs> โอ้
ผมก็เลยไม่อาจจะพูดได้เต็มปากว่าเอ๊ะมันสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้กระแสที่เขาปั่นกันขึ้นมาเนี่ย มัน make sense ไหมฮะ
จริงๆถ้าถามว่าด้วยราคาที่ปั่นใช่ไหมครับกับตัววัสดุหรือว่าคุณภาพ ผมคิดว่าค่อนข้างจะโอเวอร์อยู่พอสมควรแล้วตอนนี้
อืม
เหมือนอย่างจริงๆถ้าเกิดผมพูดตรงๆเลยเหมือนอย่าง Daytona Steel ธรรมดาหน้าแพนด้า ตอนนี้ก็พอดีล่าสุดเพิ่ง discon แล้วก็เปลี่ยนเครื่องเป็นตัว4131ขึ้นมาใหม่เหมือนตัวเก่าตอนนี้เห็นมีคนโพสต์ลงอยู่ประมาณ1.2
ครับ
ล้านกว่า
ตัวเหล็กเนี่ยนะฮะ
โรเล็กครับถามว่าตัวเองละ510,000
อืม
ก็ สองเท่ากว่าๆก็แต่คือ steel นะ
ครับ
เขาไม่ใช่เป็นทอง
ครับ
ถูกไหมครับพี่ ผมก็เลยรู้สึกว่ามัน
แล้วอย่างตัวนอกกระแสอย่างโอลิสล่ะครับ
โอริสนี่พอดีผมชื่นชอบในเรื่องของ หน้าปัด
อืม
ในเคสโดยเฉพาะตัวกลุ่มในที่เป็น65
อืม
คือมันค่อนข้างคลาสสิกบางแล้วก็ขึ้นข้อกับผม
แล้ว วัสดุกับคุณภาพเขากับราคาเขานี่มันไปด้วยกันได้ไหม
ก็โอเคครับสมเหตุสมผลดี
อืม
ก็ไม่แบบโอเวอร์จนเกินไปเหมือนอย่างยี่ห้อ
แล้วน้องใหม่ที่ตอนนี้กำลังมาแรงของตลาดเมืองไทยอย่าง ML เนี่ย Maurice Lacroix
เออ ML พอดีจริงๆแล้ว ผมก็ชื่นชอบแต่ว่า ติดอยู่นิดนึง
ครับ
ว่ากลุ่มของเขา ตัวลักษณะ กลุ่มประเภทของนาฬิกาเขาจะมีค่อนข้างจำกัด
จำกัด
แล้ววิธีการทำของเขาเหมือนอย่าง ไอคอนก็ไม่ได้ทำอะไรมากก็แค่เปลี่ยนส
เปลี่ยนีสีเป็นหน้าปัด
ใช่เปลี่ยนหน้าปัดก็เลยแบบว่าอาจจะ
อืม
จำกัดนิดนึงในการเล่น
มันก็เล่นได้ถึงจุดหนึ่งก็ไปต่อไม่ได้
ใช่ใช่มันก็ค่อนข้าง
อันนี้คล้ายๆผมเลย
ใช่ไหมครับพี่อืมแล้วพี่ได้ไปจองไหมครับ
ครับครับ ผมยอมรับว่า2ตัวหลัง
ล่าสุด
ผมไม่ได้จองเพราะว่าผมรู้สึกว่าราคามันสูง
อืม อืม ใช่
ตัวไอคอนเนี่ย แหมผมไม่รู้ว่าพูดไปนี่แฟน ML จะค้อนผมหรือเปล่านะฮะคือผมมีความรู้สึกว่าถ้าไอคอนเนี่ยหลังส่วนลดแล้วอยู่ประมาณ6บวกลบ
ML อืม
ผมจะชื่นชอบและผมก็ยินดีอยากจะ
อ่า
ซื้อนะครับ
อืม
แต่พอมันทะลุไปแล้วเนี่ย
มันแปด
ผมก็รู้สึกว่าผมเริ่มเกร็งแล้วพอเริ่มเกร็งก็เลยอาจจะไม่ได้ตาม
ปลายแล้วครับ
จริงๆผมเป็นแฟน
อ๋อ
ML มาตั้งแต่อดีตแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยตามผม
อ่า
ML ตอนนี้ในกลุ่มผมก็มีอยู่ประมาณ10เรือน
อืมแสดงว่าพี่เล็กจะดูก็คือเหมือนกับว่าราคามันจะต้อง match กับตัวคุณภาพของตัวนาฬิกาด้วย
ใช่ ใช่ใช่ คือจริงๆของตัว
อืม
ML เนี่ยต้องให้ความยุติธรรมกับเขาหน่อยไอ้
ใช่
อีกลายหนึ่งของเขาเนี่ยที่เป็น complicate นะ
ตัว Masterpiece เหรอครับอ่า
จริงๆผมชอบนะครับ พี่เนี่ยมันใหญ่มาก
ใช่มันใหญ่
พอมันใหญ่ปุ๊บราคามันสูง
ถูก ก็
พอราคามันสูงปุ๊บเนี่ยราคา
ใช่
secondary market คือราคามือสองเนี่ยคือมันวูบไปเหลือแค่1
มันวูบหายใช่ครับ
ใน 4อันนี้มันคือจุดที่ทำให้แบบโอ้มันหนักไปหน่อย
อ่าใช่ใช่ใช่ มันหนักใช่ครับผม
ผมก็เลยกลายเป็นว่าถึงชื่นชอบแต่ผมก็ไม่ได้ตาม
อ่าแต่ผม
แต่จริงๆแล้ว ML ผมว่าเขามาดีนะฮะไอตัว Masterpiece เนี่ยดีมาก
ใช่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 
สวยแล้วก็ innovation แล้วก็ต่างๆ
เราเห็นเขาก็มีการจัดกลุ่มไอ้พวก สมาชิกต่างๆอะไรก็มีงานเลี้ยงมีอะไรพวกนี้ขึ้นมา
แต่ผมวันนี้วัตถุประสงค์ที่ผมอยากจะถามพี่ก็คือว่า ตอนนี้นาฬิกาเขาเหมือนกับเขาเริ่ม เขาเริ่มปูพื้นฐานว่าเขาจะเป็น luxury goods แล้วก็เขาจะไต่ระดับอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะทางพี่จอมคิดยังไง
ของ
ทุกยี่ห้อเลยครับ
ทุกยี่ห้อใช่ไหมครับ
สังเกตไหมฮะ ตอนนี้ทุกคนแข่งกันไต่ระดับ
อื ม อ๋อเขาต้องการสร้างความเป็นแบรนด์ขึ้นมาแล้วตอนนี้
คือผมเชื่อว่าในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ย Speedmaster ที่เราชื่นชอบกันเนี่ย
อืมก็คิดว่า
ต้องทะลุ 300,000
ใช่ครับใช่ครับที่ผมเคยคุยกับพี่เล็กเหมือนกันใช่ครับ
เร็วๆนี้ เมื่อมันทะลุไปแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าชนชั้นกลาง คนทั่วๆไปถ้าอยากจะซื้อเนี่ยมันเครียดละ
ก็อาจจะ มันจะเครียดเข้าถึง
พอคนเราเริ่มเครียดทุกคนมันก็จะเข้าสู่กฎการลงทุนอีกละว่า
หนัก อ่า
ซื้อตัวนี้มันกำไรซื้อตัวนี้มันขาดทุนนั้นมันก็คือแบรนด์มันก็จะไปต่อกันแบบแปลกๆ
อ่า อืมอืม แต่จริงๆถ้าคิดจะ แต่ก็เหมือนที่พี่เล็กพูดการซื้อนาฬิกาก็มีสองแบบคุณจะซื้อเพื่อสะสมหรือซื้อเพื่อ
ซื้อเพื่อใส่
ลงทุน
ซื้อเพื่อชอบ
อืม ใช่ ก็แล้วแต่เลือกถ้าซื้อมาใส่ซื้อมาชอบซื้อสะสมก็ไม่ผมก็ไม่เคยคิดมากตัวนี้เพราะผมซื้อเพราะในสิ่งที่ผมชอบและหลงใหลจริงๆผมซื้อเก็บ
ครับ ครับ ผมก็ ทำคลิปวันนี้เนี่ยก็อยากจะให้เพื่อนๆรับฟังจากผู้ใช้จริงๆผู้สะสมจริงๆว่า
ครับ
เอาตรงๆแล้วเนี่ยไอ้การลงทุนเนี่ยมันมีขึ้นมีลง ถ้าเราเข้าถูกช่วงออกถูกช่วงแน่นอนเรามีกำไรแน่ๆ
อ่า ครับครับใช่
แต่ถ้าเราเข้า ผิดช่วงแล้วเราออกผิดช่วง
ออกผิดช่วงถูกครับ
อันนั้นเราขาดทุนแน่ๆ
อืม ครับ
แต่ผมอยากจะให้ว่าไม่ว่าเราจะลงทุนหรือไม่ว่าเราจะซื้อมาใส่
อืม
นาฬิกาที่เราซื้อ ต้องเป็นนาฬิกาที่เราชอบ
ใช่ครับพี่เพราะสุดท้ายถ้าซื้อแล้วไม่ชอบคุณก็จะวางไว้เฉยๆ
ใช่
อืม
งั้นถ้าเราชอบแล้วเราซื้อแล้วเราเอามาใส่
อืม
ไม่ว่าเราจะลงทุนหรือไม่ลงทุนก็ตามอย่างน้อยเราก็กำไรใส่
อืม ใช่ครับถูกครับถูกครับ
และเราก็ได้สัมผัสถึง คุณภาพถึงความสวยงามของเขา
อืมถูกนั่นแหละครับจนถึงจุดหนึ่งละตอนนี้ว่าผมชื่นชอบอย่างเดียว
นะครับ
อย่าไปมองครับเรื่องราคาจริงๆผมไม่มองนะครับว่านาฬิกาเป็นการลงทุน
ครับครับ
เพราะว่าผมถือว่าทำธุรกิจเป็นการลงทุนซะมากมากกว่าตัวนี้คือเหมือนกับเป็นงานอดิเรกแล้วก็เป็นของสะสม
ฮะจริงๆผมคิดเหมือนพี่เปียบเลย แต่หลังๆเริ่มเครียด
จริง
เพราะว่าราคามันเริ่มสูง
ๆเริ่มสูงใช่จริงๆนะตัวเริ่มสตาร์ทตอนนี้
ครับ ตอน
หนักนะ
ผมเห็น Seamaster ตัวใหม่ คือผมเครียดเลยครับ เพราะว่า
<laughs>
ถ้าอนาคต standard เข้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ย
อืม
Seamaster เป็น 3 เข็ม
ใช่ครับ
Speedmaster เป็นจับเวลา
แต่เวลาใช่
ดังนั้น Seamaster เขามาถึงนี่แล้วเนี่ย
speed ก็ต้อง
มันต้องไปต่อ
ฉีกไปใช่ถูกครับเพราะกลไกเขาจะยุ่งยากกว่า
แล้วตอนนี้ก็คือเขาจะมีตัว สปริงตัวใหม่
อืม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 
นะฮะ ถ้าเขาใส่เข้าไปใน Speedmaster
ก็ราคาก็จะ up
Seamaster ก็จะไปแล้ว
แต่ว่าไอ้ตัวนั้นก็ทำให้ค่าความเสถียรก็ค่อนข้างดีขึ้นค่าความแม่นยำ
อันนี้เป็นจุดที่ผมนับถือนะครับ
ใช
ในบรรดาที่
่
OMAGA นาฬิกาที่ดูในตลาดเนี่ย OMAGA เป็นตัวที่เขาพัฒนาแล้วก็ขึ้นราคา
เขาพัฒนาแล้วเขาถึงจะปรับราคาไม่ใช่ว่าเขานึกอยากจะปรับเขาก็ปรับขึ้นมาก่อน
ใช่ฮะใช่
อืมผมก็ว่าโอเค
อย่างยี่ห้อบางยี่ห้ออย่าพูดดีกว่านะเดี๋ยวแฟนมาถล่มผม
อ่า ใช่
เปลี่ยนจากฝาทึบ
<laughs> เป็น
เป็นฝาใส
ภาษา
ไม่รู้ราคาขึ้นเท่าไหร่
ผมเคยถามน้องๆเขาเหมือนกันนะว่าถ้าใครจะซื้อสักเรือนแรก จะเท่าไหร่เขาบอกก็7
อืม
ล้าน
จริงเหรอฮะ
จริง
โอ้
ประมาณนั่นแหละ
โอ้โหอย่างนี้น่ากลัวละ
<laughs> เพราะตัวมันก็น่าจะ2 ล้านกว่าอยู่ครับพี่ตัวแพลตินัม
อืมอืมอืม อืมผมว่า แพลตินัมตอนนี้2 ล้านกว่าซื้อได้ไหมฮะขนาด OMAGA ยัง3 ล้านเลย
<laughs> ก็แรงนิดหนึ่ง <laughs> แต่ก็เป็นวัสดุที่สูงสุดแล้วครับในการทำนาฬิกา
อืม ครับ
วันนี้สวย
ครับ ก็วันนี้ SSC Timepiece ก็นำผู้เล่นตัวจริงในวงการมานั่งคุยให้ฟังนะครับ
ครับผม
วัตถุประสงค์ในการคุยไม่ต้องการไปขิงแบรนด์อะไรทั้งสิ้นนะฮะเราก็คือพูดให้ฟังเปรียบเทียบ
อืม
ซึ่งผมก็พยายามจะสร้างให้เพื่อนๆเห็นว่านาฬิกา ในปัจจุบันนี้เนี่ยการตลาดเขาพยายามจะสร้างให้เป็น สินค้าฟุ่มเฟือย
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับตัวนี้เขาเหมือนกับเป็นเครื่องอัญมณีละอยู่บนข้อมือเราแล้วอันนี้ก็ทำ
ใช่ใช่ ดังนั้นเพื่อนๆต้องหาตัวตนให้เจอก่อนที่จะซื้อนาฬิกา
ใช่ใช่
แล้วก็ซื้อที่ตัวเองชอบจริงๆอย่าไปคิดว่ากำไรหรือขาดทุนมากนะ
จริงครับตัวนี้ อืม
ครับ
จริงครับแล้วคุณจะสนุกกับการสะสม
ครับแล้วคุณจะสนุกกับการสะสมนะครับนี่เป็นคำพูดที่พี่จอมฝากไว้นะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
สำหรับตอนนี้เราลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ